เหรียญพระแก้วมรกตนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญเนี้ยครับสวยพี่นะหลวงปู่ดูครับปลุกเสกนะครับรุ่นเนี้ยครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับก็มาเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับวันนี้ครับผมมีพระสมเด็จหลวงพ่อกวยปี 2553 มาแบ่งปันกันนะครับรุ่นเนี้ยครับพระสมเด็จนะครับหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับแล้วก็พิธีใหญ่มากนะครับรุ่นเนี้ยครับปี 53 ฉลองเรือนไทยสร้างเสร็จนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังครับเอกลักษณ์เลยครับหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยครับมาพร้อมอักขระยันต์แบบนี้นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ปี 2553 นะครับมีกล่องเดิมครบให้นะครับองค์เนี้ยครับเนื้อสีขาวเอาไปองค์ละ900 บาทพอครับน่าสะสมเลยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับเนื้อดำนะครับเนื้อดำใบลานนะครับองค์เนี้ยครับเนื้อดำครับผงใบลานผงฝอยเก่าของหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังแบบเหมือนครับเนื้อดำเนี่ยหายากครับพี่เขาจะมีเนื้อดำเนื้อสีขาวแล้วก็เนื้อสีชมพูครับเนื้อดำก็จะหายากที่สุดนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อดำใบลานเลยนะครับองค์นี้ครับแบ่งให้นะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับมีกล่องเดิมครบให้นะครับพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับรุ่นเนี้ยครับย้อนยุครุ่นแรกครับปี 2547 นะครับรุ่นเนี้ยครับรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อโมวาจาสิทธิ์แห่งเมืองสันนะครับเกจิชื่อดังนะครับเทพเจ้าเมืองน้ำตาลนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังอุโบสถนะครับไม่ทันหลวงพ่อโมเสกนะครับเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรูปถ่ายย้อนยุครุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อโมนะครับฉากย้อนยุคปี 2005 กว่านะครับองค์นี้ออกปี 2547 นะครับหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังเลยครับร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับรุ่นนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อโมนะครับปี 2547 นะพี่นะด้านหลังโบสถ์แบบนี้ครับเลี่ยมเดิมจากวัดด้วยนะครับแบ่งให้นะพี่นะบานละ500 บาทพอครับบานเนี้ยครับรูปถ่ายหลวงพ่อโมปี 47 นะครับแล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดเขาใหญ่ปี 2563 นะครับ บูรณวิหารวัดเขาใหญ่นะครับปี 63 มาพร้อมยันนะครับอายุแบบนี้ครับเป็นยันอวยพรแบบนี้ครับก็พุทธคุณโดดเด่นทางด้านนะครับป้องกันภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆดีนะครับแบ่งให้นะครับบานละ200 บาทพอครับมีทั้งหมด3บานนะครับพี่นา แล้วก็ต่อมาครับเหรียญ1บาทตาคุดหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับก็มีนะครับเหรียญบาทปี 17หลวงพ่อวันนะครับต่อโค้ดนะต่อโค้ดหลวงพ่อวันชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญ1บาทนะครับหลวงพ่อวันนะครับปลุกเสกในปี 59นะครับรุ่นนี้ครับมีจีวรเกศาให้ด้วยครับเหลือยอดไม่มากแล้วนะครับเหรียญบาทตาคุดหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่นะหลวงพ่อท่านนะครับปลุกเสกนะครับเพื่อเป็นขวัญถุงนะพี่นะ แบ่งให้นะครับเหรียญละ160 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับมียอดมาแบ่งปันทั้งหมด2ดอกนะครับพี่นะมีใบฝอยเดิมให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อเกาะนะครับต่อโค้ดเกาะชัดเจนนะครับตะกรุดจานมือนะครับหลวงพ่อเกาะแบบนี้ครับ หลวงพ่อเกาะท่านนะครับเป็นเกจินะครับที่สืบสายตำราสายหลวงพ่อกวยมาครับเกาะกวยไว้หัวไม่แตกนะครับแบ่งให้นะครับดอกละ750 บาทเท่านั้นนะครับตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะนะครับมาพร้อมนะครับคาถาบูชาแบบนี้ครับเดิมๆให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ วัตถุมงคลที่หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับเกจินะครับร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับร่วมเสกนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นะครับฤดูร้อนนะครับ พระแก้วมรกตนะพี่นะรุ่นนี้ออกในนามนะครับธนาคารศรีนครนะครับจำกัดนะครับรุ่นนี้ครับอนุสรณ์ครบนะครับ30 ปีธนาคารศรีนครนะครับรุ่นนี้ครับปี 2523 นะครับน่าเก็บเลยครับเหรียญพระแก้วมรกตนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญเนี้ยครับสวยพี่นะหลวงปู่ดูครับปลุกเสกนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับเหรียญพระแก้วมรกตนะครับองค์เนี้ยครับ แบ่งให้นะครับเหรียญเนี้ยครับเอาไปเหรียญละ400 บาทพอครับเหรียญพระแก้วมรกตนะพี่นะหลวงปู่ดูนะครับปลุกเสกนะครับแล้วก็มาที่นะครับเหรียญพระแก้วมรกตนะครับรุ่นเนี้ยครับ ออกในนามธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทยครับ สำนักงานใหญ่ปี 2525 นะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับด้านหลังนกวายุพักนะครับสัญลักษณ์ของธนาคารนะครับ รุ่นนี้ครับองค์จะเป็นพิมพ์นะครับฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนแบบนี้ครับเอาไปนะครับองค์ละ400 บาทพอครับเหรียญพระแก้วมรกตนะครับมีหลายๆท่านนะครับถามหานะพี่นะวันนี้ได้เข้ามาอย่างละ1องค์นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับฤดูร้อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ฤดูร้อนก็มีนะครับรุ่นนี้ครับ ฝนไปแล้วครับฤดูร้อนก็มีนะครับรุ่นนี้ครับ พระแก้วมรกตนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับรุ่นนี้ครับปี 2525 นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับแล้วก็นะครับมีนะครับ มีซองเดิมให้ด้วยครับสำหรับรายการนะครับเหรียญของธนาคารกรุงไทยปี 25 นะครับ มีนะครับมีซองเดิมๆจากวัดให้ด้วยนะครับหายากมากนะครับแล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการแหวนนะครับของหลวงพ่อกวยปี 2562 นะครับแหวนอัปปาก้าครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 2562 นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับมีตอกยันอิติ 62 ชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นศรัทธาบารมีปี 62 นะครับไซส์59 แบบนี้ครับ60 ใส่ได้นะครับแบ่งให้นะครับวงละ400นะครับตอนนี้เหลือ2วงสุดท้ายแล้วครับ วงละ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ แล้วก็สมเด็จวัดวังขลอนนะครับปลุกเสกนะครับลงกุปี 2513 โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับแล้วก็เสกนะครับเปิดกรุนะพี่นะในปี 2543 ประมาณนี้ครับหลวงปู่หมุนนะครับวัดซับลำไยนะครับท่านเป็นผู้ปลุกเสกเปิดกรุนะครับ รุ่นนี้ครับออกในนามวัดวังขลอนนะครับสมเด็จวัดวังขอนครับพระดีน่าเก็บองค์นี้หายากมากนะครับ องค์นี้หายากมากครับผิวออกเป็นผิวชมพูแบบนี้ครับหายากครับว่านสบู่เลือดนะครับ องค์นี้ผิวอมชมพูเลยพี่นะสภาพกรุนะครับเป็นพระที่ปลุกเสกลงกรุนะพี่นะหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ400บาทพอครับองค์เนี้ยครับ องค์ละ400บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขุนแผนนะครับหลวงพ่อวิชัยรุ่น2ก็มีนะครับพี่นะรุ่นเนี้ยครับขุนแผนหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรุ่น2นะครับผสมมวลสารเก่ารุ่น1ครับรุ่น2จะออกในช่วงปี5960นะครับ รุ่น2ครับรุ่นเนี้ยครับรุ่นแรกนะครับปี56นะครับรุ่นเนี้ยครับรุ่น2ครับขุนแผนของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับเอาไปองค์ละ250บาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับองค์ละ250บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับล็อกเก็ตนะครับพระอาจารย์นดีนะครับรุ่นเนี้ยครับหายากมากครับล็อกเก็ตนะพี่นะพระอาจารย์นดีนะครับวัดดงสระแก้วเนรมิตนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นสมัยที่นะครับพระอาจารย์นดีท่านนะครับบวชเป็นสามเณรนามสมคิดนะครับรุ่นเนี้ยครับยุคต้นปี35นะครับ ล็อกเก็ตพระอาจารย์ณดีเกจิชื่อดังจังหวัดอุทัยธานีครับรุ่นนี้จะเป็นสมัยที่หลวงพ่อท่านนะครับจำพรรษาอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับเอาไปนะพี่นะองค์ละ 2,500 บาทพอครับล็อกเก็ตพระอาจารย์ณดีนะพี่นะหรือว่าพระสมคิดนะครับแล้วก็รายการต่อมาเลยครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี 2565นะครับยอดนิยมเลยครับเหรียญบุญกฐิน65นะครับวัดเดิมบางคงคารามนะครับรุ่นเนี้ยครับแต่ก่อนครับเล่นหากันเหรียญ1 7 800ต้องมีนะครับ ปี65ครับบุญกฐินนะครับวัดเดิมบางคงคารามนะครับเกจิร่วมปลุกเสก50คณาจารย์ครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้ผิวลุงๆเลยครับด้านหลังครับพี่องค์นี้ครับบุญกฐิน65นะครับ เอาไปเหรียญละนะครับ350บาทพอครับเนื้อสัตตะโลหะผิวรุ้งนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระปิดตาครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับ ปิดตากระหนกข้างนะครับสร้างบารมีนะครับหลวงพ่อวิชัยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะเอาไปองค์ละ250บาทพอครับ ปิดตากระหนกข้างหลวงพ่อวิชัยครับเนื้อดำใบลานนะครับโรยผงเจ้านะครับรุ่นนี้ครับอายุวัฒนมงคลปี66ของหลวงพ่อวิชัยครับรุ่นนี้ครับพระปิดตากระหนกข้างมวลสารเก่าเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับองค์นี้จะเป็นนะครับพระศรีวลีนะครับหลวงพ่อกวยครับอภิมนิยมหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้ครับผสมมวลสารเก่าแบบนี้ครับของหลวงพ่อวิชัยนะครับปี62นะครับเจริญยศเจริญทรัพย์นะครับ องค์นี้ครับของหลวงพ่อวิชัยครับด้านหลังฝังตะกรุดนะครับสร้าง 1,888 องค์นะครับ รุ่นเดียวกันกับเหรียญหันข้างนะครับที่นะครับกำลังนิยมณตอนนี้ครับด้านหลังหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับเมตตาจารอักขระให้ด้วยนะครับแบ่งให้องค์ละ300 บาทพอครับ รุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับปี62น่าเก็บนะครับแล้วก็เหรียญหันข้างก็มีครับมาที่เหรียญหันข้างกันต่อเลยนะครับเหรียญหันข้างของหลวงพ่อวิชัยครับร้อนแรงมากนะครับรุ่นนี้ครับใช้แทนนะครับเหรียญรุ่นแรกได้นะครับเหรียญหันข้างมีชีวิตนะครับรุ่นนี้ครับ สักครู่นะพี่นะ เหรียญหันข้างมีชีวิตใช้แทนเหรียญรุ่นแรกนะครับปี60รุ่นนี้ได้นะครับรุ่นแรกเล่นหากันหลักหมื่นแล้วนะครับองค์นี้ครับหันข้างครับยังเก็บได้อยู่นะครับรุ่นนี้ครับปี62นะครับเหรียญหันข้างรุ่น2ครับจานมือหลวงพ่อวิชัยด้วยนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ 2,200 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญละ 2,200 บาทส่งฟรีนะครับเนื้อทองนพเก้าครับสร้างแค่ 1,000 เหรียญครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการนะครับเหรียญนะครับพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทครับรุ่นนี้ออกปี35นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับหลวงปู่ณวัดหนองบัวครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับทองแดงนะครับออกในนามครับเทคนิคชัยนาทนะครับแบ่งให้นะพี่นะเอาไปเหรียญละ250 บาทพอครับ เหรียญละ250สร้างน้อยครับน่าเก็บเลยครับเหรียญเล็กนะครับหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้านะครับรุ่นนี้ครับ มีทั้งหมด3เหรียญนะพี่นะ มีทั้งหมด3เหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเล็กนะครับแล้วก็ต่อมาเหรียญหลวงปู่นะนะครับ รูปถ่ายนะพี่นะขออภัยครับรูปถ่ายหลวงปู่นะครับองค์นี้ครับมาพร้อมซองเดิมๆจากวัดเลยครับรูปถ่าย80ปีครับหลวงปู่นะหายากมากครับองค์นี้ครับปี41ครับหลังจีวรนะครับ องค์นี้ครับเดิมๆมาจากวัดเลยนะพี่นะ มาพร้อมซองเดิมๆครับสภาพหิ่งๆครับสภาพเก็บเลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะองค์นี้ครับ สภาพเก็บเลยนะพี่นะหลวงปู่นะครับเป็นรูปถ่ายฟิล์มกระจกนะครับ รูปถ่ายฟิล์มกระจกหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับ รุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยพี่นะหายากมากครับหลังจีวรนะครับปั๊มยันนะครับหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่นะท่านนะครับเป็นเกจินะครับที่นะครับร่ำเรียนตำราครับรุ่นสุดท้ายครับของหลวงปู่สุขนะครับ เอาไปนะครับองค์ละ400 บาทพอครับรูปถ่ายหลวงปู่นะครับปี 2541นะครับมาพร้อมซองเดิมแบบนี้หาได้ยากนะครับ ปกตินะพี่นะซองเดิมๆแบบนี้ครับจะพบเจอน้อยนะครับเอาเนี้ยครับสภาพหิ่งๆบ้านๆเลยนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตครับหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนปลุกเสกในปี 40 นะครับ รุ่นเนี้ยครับปี44นะพี่นะขออภัยครับ ปี44นะครับเนื้อทองแดงหลังยันนะครับ หลวงพ่อมหาโพธิ์ปลุกเสกเอาไป300บาทพอครับ แบ่งให้เหรียญละ300บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อหินวัดหาดอาสาครับปี21นะครับรุ่นเนี้ยครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับ รุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามก็มาร่วมเสกด้วยครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญนะครับหลวงพ่อหินวัดหาดอาสาปี21ครับ รุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยพี่นะวัดหาดอาสาจังหวัดชัยนาทนะครับเหรียญนาคปกนะครับรุ่นเนี้ยครับมีทั้งหมด2เหรียญครับสภาพสวยกิ๊บเลยพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละ350บาทพอครับเหรียญหลวงพ่อหินวัดหาดอาสาครับเป็นเหรียญนาคปกแบบนี้ครับ พระประจำวันเกิดนะพี่นะสวยเลยครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์เลยครับร่วมเสกนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยประทับหนุมานก็มีนะครับรุ่นนี้ครับรูปหล่อครับเนื้อ3กษัตริย์นะครับเป็นเนื้อแจกกรรมการครับเอาเป็นเนื้อที่อยู่ในกล่องกรรมการนะครับเอาไปองค์ละ300นะครับวัดเดิมบางปี2564ครับเศรษฐีพันล้านนะครับรุ่นนี้ครับองค์ละ300เท่านั้นนะครับพี่นา รายการรูปถ่ายครับของหลวงพ่อกวยก็มีครับก็จะมีฉากยันคู่นะครับ ฉากยันคู่ปี64แบบนี้เลยนะครับหลังยันนะครับ รูปบานเนี้ยครับรุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับหลังแผ่นยันรุ่นแรกนะครับแบ่งให้นะครับบานละ350นะพี่นะ ยันคู่ครับปี2564ครับรุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยพี่นะสุดยอดประสบการณ์เลยครับก็จะมีประสบการณ์ที่ดังๆก็เป็นประสบการณ์ทางด้านครับM16 กาดยิงครับรุ่นเนี้ยครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับยอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยบิณฑบาตปี65ก็มีครับบานนี้เอาไปบานละ200บาทพอครับปกติจะเปิดบานละ250นะพี่นะเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับอุ้มบาทแบบนี้ครับรูปบิณฑบาตหลวงพ่อกวยนะครับก็สื่อเกี่ยวกับทางด้านครับมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับ แล้วก็ฉากต่อมาครับ ปี65เหมือนกันนะครับหลังพระพุทธยอดนิยมเลยนะครับแบ่งให้บานละ300ครับรูปหลังพระพุทธนะครับ ด้านหลังหลวงพ่อโตครับพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อกวยท่านนับถือนะพี่นะ แล้วก็เหรียญนะครับตะกรุดเมนะครับหลวงพ่อสิลิงดำวัดท่าซุงก็มีครับผมจะมีเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ มีเนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญตะกรุดเมครับหลวงพ่อสิลิงดำปี56นะครับไม่ทันหลวงพ่อสิลิงดำท่านปลุกเสกครับแต่รุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงแบบนี้ครับเอาไปองค์ละ150บาทพอครับ องค์ละ150บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่เคลือบนะครับ รุ่นเนี้ยครับ เหรียญหลวงพ่อเคลือบครับวัดดงเสือเหลืองแบบนี้ครับปี37นะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่เคลือบนะครับท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญปี37นะครับเป็นเนื้อชุบนิกเกิลแบบนี้ครับสวยพี่นะหลังยัน5แบบนี้ครับ เหรียญหลวงปู่เคลือบย้อนยุคนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นแรกที่ทันนะครับหลวงปู่เคลือบท่านปลุกเสกครับเล่นหากันหลักหลายพันถึงหมื่นนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญย้อนยุคใช้แทนได้นะครับเอาแบบแบ่งเลยนะพี่นะเอาไป150 บาทพอครับ แบ่งให้150 บาทพอครับเหรียญรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระผงของหลวงพ่อธรรมจักรนะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่ณวัดหนองบัวปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับปี44นะครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนะครับสร้างพระธาตุเจดีย์ครับปี44หลวงปู่ณปลุกเสกครับเนื้อดินนะครับองค์นี้ครับแบ่งให้นะครับเอาไปองค์ละ150 บาทพอครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารครับพระพุทธปางห้ามญาติประทับฐานดอกบัวแบบนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับชินบัญชรนะครับหลวงพ่อวันนะครับปี57นะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยครับ รุ่นเนี้ยครับชินบัญชรชนะมารปี57นะครับพิธีดีพิธีใหญ่ครับรุ่นเนี้ยครับปลุกเสกพร้อมกันกับพระกิ่งนะครับกับมอนะพี่นะมอไม้ต่างๆครับเอาไปองค์ละ150 บาทพอครับแล้วก็มอไม้57ก็มีครับเป็นมอแบบนี้ครับ มอจะเป็นนะครับเล่มจะเป็นเหล็กน้ำพีแบบนี้ครับปี57นะครับเล่มนี้ครับ น่าสะสมเลยพี่นะ มอปี57ของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ รุ่นนี้ครับรุ่นชินบัญชรนะครับปลุกเสกไตรมาสด้วยครับเอาไปนะครับเล่มละ 1,800 พอครับเฉลี่ยแบ่งให้เลยครับมอเล่มนี้ครับ มอนะพี่นะปากกาของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับตะกรุดไม้นะครับงิ้วดำนะครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับเป็นตะกรุดจานมือครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะพี่นะตะกรุดจานมือนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับมาพร้อมลูกสะกดแบบนี้ด้วยนะครับ หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับท่านเป็นสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแบ่งให้นะครับเอาไปดอกละ250 บาทพอครับเหลือดอกสุดท้ายแล้วครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะพี่นะมีดอกเดียวนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการครับรูปหล่อเบ้าทุบนะครับหลวงปู่คีบนะครับรุ่นเนี้ยครับเกจิชื่อดังครับวัดป่าสุทธาวาสครับจังหวัดนครพนมนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นรูปหล่อนะครับยุคต้นรุ่นแรกปี62นะครับรูปหล่อเบ้าทุบหลวงปู่คีบครับน่าเก็บเลยนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับเอาไปองค์ละ400พอครับองค์เนี้ยครับ แล้วก็ต่อมาเนื้อ 2K เนื้อ 3K ครับเนื้อ3กษัตริย์นะพี่นะเอาไป400 บาทพอครับหลวงปู่คีบนะพี่นะรูปหล่อเบ้าทุบนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็เนื้อนวะโลหะเทดินไทยนะครับเอาไป500บาทนะองค์นี้ครับเนื้อนวะโลหะเทดินไทยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนเลยนะครับรูปหล่อเบ้าทุบของหลวงปู่คีบนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ มาที่พิมพ์แรกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อหวันนะครับด้านหลังนารายแปลงรูปนะครับออกวัดทุ่งน้อยครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยกับหลวงพ่อหวันนะครับท่านปลุกเสกคู่กันนะครับ รุ่นนี้ครับปี61นะครับ ปี61นะพี่นะหลังนารายแปลงรูปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหวันแบบนี้ครับเอาไป150บาทพอครับออกในนามวัดทุ่งน้อยครับองค์นี้สวยเลยพี่นะองค์นี้บล็อกออกขยื่นด้วยครับ เอาไปเหรียญละ150บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนด้านหลังหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญ2มหาบารมีครับหลวงพ่อหวันหลวงพ่อนงครับเอาไป150บาทเหมือนกันครับออกในนามวัดทุ่งน้อยปี61นะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะครับ เหรียญช่อชัยพฤกษ์นะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชัยครับอายุวัฒนมงคลปี2568นะครับองค์นี้ครับเนื้อนวะโลหะนะครับแก่เงินหน้ากากเงินด้วยครับ สร้างน้อยมากครับน่าสะสมเลยครับเอาไปเหรียญละ 1,500 บาทพอครับองค์นี้ครับนวะโลหะแก่เงินหน้ากากเงินของหลวงพ่อวิชัยนะครับ แล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์ก็มีนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับองค์นี้ครับ เนื้อเงินนะพี่นะองค์นี้ครับน่าเก็บเลยครับเหรียญช่อชัยพฤกษ์นะครับเหรียญสวยนะครับเอาไป 2,500 บาทพอครับ เหรียญละ 2,500 ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้ครับเหรียญเนื้อเงินนะครับพี่นะมีกล่องเดิมครบให้ครับมีกล่องกำมะหยี่เดิมๆครบให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญช่อชัยพฤกษ์ของหลวงพ่อวันหลวงพ่อวิชัยนะครับขออภัยครับ เหรียญช่อชัยพฤกษ์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ พระอุปคุตชนะจนนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเนื้อทองเหลืองตอนนี้มี1องค์นะครับ พระอุปคุตปี62ครับทันตัวหลวงพ่อวันท่านปลุกเสกนะพี่นะเอาไปองค์ละ200บาทพอครับรุ่นนี้ครับพระอุปคุตนะพี่นะชนะจนนะครับหลวงพ่อวันนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อสำริดผลนะครับของหลวงพ่อกำจัดนะครับวัดป่าสักนะองค์นี้เนื้ออัปปาก้าครับพี่ เนื้ออัปปาก้าครับท้าวเวสสุวรรณหลังนะครับหลวงพ่อสำริดผลแบบนี้ครับเอาไปองค์ละ200บาทพอครับเหรียญปี63ครับทันตัวหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักท่านปลุกเสกนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับรุ่นเนี่ยครับออกในนามวัดหนองสะแกครับ ออกในนามวัดหนองสะแกปี64ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังครับร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยครับเอาไป250บาทพอครับองค์เนี้ยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อวันปลุกเสกนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับพญาครุฑนะครับ พญาสุเรนของหลวงพ่อวันนะครับ รุ่นเนี้ยครับเนื้อสำริดชุบทองเหลืองเอาไป องค์ละ300 บาทพอครับรุ่นเนี้ยครับ พญาครุฑก็เด่นทางด้านมหาอำนาจแบบนี้ครับโชคลาภต่างๆดีนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญรวยมหาเศรษฐีหลวงปู่บุญมานะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรีนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังนะครับพระพิฆเนศนะครับเนื้อ 2K ครับรุ่นเนี้ยครับ เงินทองแบบนี้ครับลงยาจีวรลงยาจีวรเหลืองแบบนี้ครับ ลงยาฟ้านะครับเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดลังหมันนะครับรุ่นนี้ครับ น่าสะสมเลยครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เหรียญพุทโธนะพี่นะ เหรียญพุทโธครับเป็นเหรียญกลมเล็กนะครับ รุ่นนี้ครับด้านหลังอักขระยันพุทโธแบบนี้ครับอายุยืนนะครับวัดลางหมันครับรุ่นนี้ออกตรงในวัดท่านเลยนะครับเอาไปเหรียญละ400 บาทพอครับเหรียญอายุยืนนะครับรุ่นนี้ครับ98 ปีนะครับหลวงปู่แพ้ววัดลังหมันนะครับรุ่นนี้ครับสวยครับแกะบล็อกสวยครับเหรียญพุทโธนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญละ400 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับเหรียญนะครับวัดหนองแขมปี 2562 หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะครับท่านเป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับองค์นี้ครับเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงด้วยนะครับด้านหลังหนุมานเชิญธงเอาไปองค์ละ200 บาทพอครับ องค์นี้เอาไปองค์ละ200พอครับแบ่งปันให้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดหนองแขมปี62ครับพิธีดีพิธีใหญ่ครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญพรมสี่หน้านะครับพระมหาสุรศักดิ์นะครับรุ่นนี้ครับวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ เหรียญพรมสี่หน้าเอาไปเหรียญละ250นะครับ เหรียญพรมสี่หน้าครับรุ่นนี้ครับ พรมมหากาฬนะครับปี 2561 นะครับพี่นะ เหรียญสวยครับรุ่นนี้ครับเหรียญพรมสี่หน้านะครับ แล้วก็รายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักก็มีนะครับรูปบานเนี่ยครับออกในนามครับออกในนามวัดป่าสักนะครับปี61นะครับรุ่นนี้ครับกฐิน61นะครับเอาไปบานละ200พอครับเฉลี่ยให้เลยครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับท่านเป็นเกจินะพี่นะศิษย์สายนะครับหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกท่านนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับหลวงพ่อกำจัดนะครับ โอเคนะพี่นะวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ